สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไอก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศฮ่องกงกันค่ะ โดยที่แรกที่เราจะพักนะคะก็คือโรงแรมฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ หลังจากที่เราถึงประเทศฮ่องกงแล้วนะคะ เราก็เลือกที่จะไปโรงแรมโดยใช้บริการรถแท็กซี่ค่ะ รถแท็กซี่ที่นี่นะคะเขาก็จะมีความคลาสสิกมากๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะเหมือนๆกันหมดเลยนะคะ แล้วก็จากฮ่องกง airport นะคะไปจนถึงฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ ใช้เวลาเพียงไม่นานเลย ไอคิดว่าถ้าเกิดเอ่อเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะคะ หรือไปพักที่โรงแรม อันเนี้ยใช้บริการแท็กซี่น่าจะคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าโดยรวมแล้วอะแค่ สี่ร้อย กว่าบาทเองนะคะ เราใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ กว่านาทีก็จะถึงโรงแรมแล้วค่ะ ไอจองโรงแรมนี้นะคะผ่านทาง Agoda ค่ะ โดยราคาที่จองมานะคะในช่วงเวลาที่ไปเนี่ยไอจองได้ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตกประมาณเอ่อหมื่นต้นๆค่ะหมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเอ่อ Agoda ค่ะเขาก็จะแบบมีรวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไอคิดว่าคุ้มค่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเอ่อกิจกรรมให้เราทำด้วยนะคะที่โรงแรม อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถเข้าไปทำกิจกรรมได้ฟรีนะคะ ตรงนี้จะเป็น complimentary ก็คือฟรี แต่ว่าในส่วนนี้จะต้องเสียตังค่ะ ถ้าอยากจะเอ่อเข้าไปจอยก็คือแบบหลังเช็คเอาท์เราก็ยังจอยกับกิจกรรมเขาได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองไปดูกัน โอ้เราอยู่ชั้นไหนนะคะ ชั้นห้า ว้าว ค่ะ ขึ้นไปที่ชั้นห้าไปดูที่ห้องกัน ถึงแล้ว ถึงแล้ว ทางไหน นี่นะคะก็จะเป็นการตกแต่งภายในโรงแรมเขานะคะ นี่มีความความพรม แต่ว่าก็จะไม่ได้เป็นลายแบบลายการ์ตูนดิสนีย์อย่างที่เราแบบคิดไว้นะคะ เราอยู่ห้อง ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ใช่ไหม
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
อ๋อ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ งั้นทางนี้
เอ้ยห้าศูนย์สี่ศูนย์
อ่า ถูกแล้ว ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ทางนี้ ไปดูที่ห้องกันค่ะ ที่ห้องเรานะคะ เป็นห้องหัวมุมค่ะ เข้าไป ชวบ อู้ เสียบก่อนแล้ว อุ้ย กระจกเป็นลายมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้กระจกอยู่ตรงข้างหน้าเลย แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็เป็นที่แบบแขวนต่างๆ มีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะคะ มีน้ำดื่ม มีน้ำดื่มให้สองขวดใหญ่ๆ ไอ้มีเครื่องชงกาแฟด้วย นี่นี่นี่ชี้ผิดนี่ อันนี้กาแฟ อ่า แต่ไม่รู้ว่าคิดเงินเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่า เขาน่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลอง ลองลงไปถามนะคะ ไม่แน่ใจ นี่ดูภายในห้องนะคะ ว้าว น่ารักอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น รูปนะคะ รูปมิกกี้เมาส์ รูปโดนัลด์ดัก อุ้ย นี่เตียงนะคะ อันนี้คือ request เขาขอเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ แล้วเราก็จะได้มาตรงห้องหัวมุม นี่ค่ะ เดี๋ยวลองลองดูวิวนะคะ มันมืดแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็น อ๋อ ก็เห็นวิวนะคะ เปิดไหม เปิดได้ไหมอะ ไม่น่าได้ น่าจะดูได้แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดูนะ นี่ค่ะ ทีวี อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำบ้าง ห้องน้ำมีอะไรบ้างนะคะ แอนแอนห้องน้ำ น่ารักมาก ไหนดูของที่เขาให้ นี่จริงๆดูรีวิวมาแล้วล่ะค่ะ <laughs> รู้ว่าจะต้องมีของพวกนี้อยู่แต่แบบเห็นยังก็ เออ เราก็ต้องเก็บกลับไปให้หมดเลย นี่เห็นไหม นี่มี cotton pad ด้วย ลายต่างๆเลย คนแคระทั้งเจ็ด อืม อันนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซน เอ่อ ชักโครกนะคะ แล้วก็ตรงห้องน้ำนะคะ ก็จะมีฝักบัว ฝักบัว แล้วก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ว่าห้องน่ารัก เอ้ย น่ารัก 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 นี่นะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวจะพาลงไปสำรวจข้างล่างนะคะ ว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง พอดีเพิ่งมาถึงอันนี้ก็ค่อนข้างดึกแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะลองหาอะไรทาน จริงๆที่นี่เขาอาจจะมีห้องอาหารทั้งหมดสามห้องนะคะ แต่ว่า เอ่อ ตัวห้องอาหารน่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะ ห้องอาหาร คือพอเราเช็คอินนะคะ เขาก็จะให้ใบแบบนี้มา เดี๋ยวให้ถ่ายนี้ก่อน อืม เป็นใบแบบ Hotel Information นะคะ ก็จะให้ดูว่าแบบ เอ่อ เราอยู่ตรงไหนบ้าง มีห้องอาหารอะไร มี Activity อะไรให้เราทำ เนี่ยค่ะ จริงๆห้องอาหารก็คือเปิดทั้ง เอ่อ breakfast lunch แล้วก็ dinner นะคะ สามารถเข้าไปทานได้ เราก็จองอาหารเช้าไว้นะคะ ถ้าอาหารเช้านะคะ จะอยู่ที่ห้องนี้ค่ะ Enchanted เอ่อ Garden นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะให้ดูด้วยว่าแบบ เออ สำหรับซีซั่นนี้นะคะ มี activity อะไรบ้าง ตอนนี้ก็มี activity แบบที่ฟรีก็คือตรงส่วนนี้ ส่วนนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ ที่จะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ หรือว่าตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะต้องเสียเงินเพิ่มเหมือนกัน แต่ตรงที่ฟรีก็คงเป็นแบบเหมือนชมวิวอ่ะ เราว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเข้าไปดูนะคะ นี่นะคะ เราเจอว่าเนี่ย ตรงนี้นะ มีที่เป็นแบบที่เสียบสาย ยู เอส บี ทั้งหลายอะค่ะ สำหรับเป็น fast charge เลยอะ ที่นี่คือเขามีให้ครบเลยนะคะ เราแค่แบบ เอ่อ พกแค่สายมาค่ะ ก็โอเคแล้วเสียบเนี่ย ชาร์จได้ อย่างดีอะ ไม่ต้องอะไรเลย <laughs> ไม่ต้องพกแบบว่าอะแดปเตอร์หรืออะไรมาเลยนะคะ หัวแปรง นี่ให้ดู อ๋อ ตัวเตียงยังไม่ได้แบบเปิดให้ดูเลยว่าเนี่ย เขาจะมีลายมิกกี้เมาส์อยู่ด้วยนะคะ อยู่ตามผ้า โอ้ฟินมากเลย มองไม่เห็นแน่ๆเลยอะ ในกล้อง เห็นไหมนะ มีมิกกี้เมาส์อยู่นี้ แล้วก็นี่ แล้วก็สามารถนอนดูทีวีได้ <laughs> สาวกดิสนีย์ทั้งหลาย จงนอนดูทีวีนี้ซะ ทีนี้เรามาสำรวจโรงแรมกันนะคะ อืม อู้ตรงนี้น่าจะเป็น อ๋อ เป็นแบบ ที่เขาจะมีให้แบบเด็กสามารถใส่เสื้อแต่งหน้าอะไรได้หรือเปล่า เดี๋ยวไม่แน่ใจ นี่ดูดิน่ารัก ใครมีลูกนะพามาแบบเนี้ย โอ้ยฟินมากเลยนะคะเนี่ย ดูดิ อันนี้เป็น Frozen เนาะ ใช่ไหม <laughs> Frozen แหละ นี่ น่ารักมาก อ๋อ ตอนนี้เขาจะมีเป็น Halloween theme นะคะ ดิสนีย์ Halloween theme อ๋อ นี่เป็นห้องอาหารที่เราจะมาทานตอนเช้า อืม Enchanted Garden นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราตื่นมาอยู่ที่โรงแรม Disney Hotel นะคะ ที่เมื่อคืนเราเช็คอินกัน เมื่อคืนนี้เราก็นอนนี่ นอนกับพี่อะไรอะ จิงเกอร์เบลนะคะ เดี๋ยวเราตอนเช้านี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมก็คือจะลงไปทานอาหารเช้าที่ห้อง Enchanted Garden นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเอ่อเดินชมบริเวณรอบๆของโรงแรมนะคะ ว่าเขามีอะไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะที่เมื่อคืนบอกว่าเขามีลายสติกเกอร์ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมอ่ะดู นี่ก็ตรงหน้าต่างนะคะ เขาก็จะมีลายสติกเกอร์แบบน่ารักน่ารักแปะด้วย แล้วก็นี่นะคะคือตัววิวการ์เด้นนะคะ ที่เราได้จากห้องนี้ มองออกไปก็จะเป็นตัวปราสาทของตัวโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ น่าจะอยู่แถวๆตรงกลางเนาะ ในลิฟต์นะคะ น่ารักมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปทานอาหารเช้าที่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนเนาะ เพราะว่ารอบทานอาหารเช้าคือเก้าโมงครึ่งนะคะ อันนี้เป็นรอบสองนะคะ เราตื่นไม่ทันเจ็ดโมงครึ่งจริงๆ มาดูชิ นี่พอเราออกจากลิฟต์มานะคะ เนี่ยก็อย่างที่เมื่อคืนมาถ่ายเอาไว้นะคะ ก็คือเป็นโซนของเนี่ยเด็กนะคะ ที่แบบสามารถมาเอ่อพามาถ่ายรูปพามาแบบแต่งตัวได้นะคะ มีทางเข้าร้านอาหาร Thank you. เฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปกับกูฟี่แล้วนะคะ ที่ห้องอาหาร พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็มาเลยทันทีเฮ้ยวิ่งมาแล้ว Hello
Okay, here.
Goofy. You first.
Okay,
<laughs>
Okay, this way.
This way, this way.
One, two, three. Smile. One more. One, two, three. Now look at the big
เดี๋ยวเราจะพามาดูโซนอาหารนะคะ ว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะโอ้เขาจะจัดธีมฮาโลวีนด้วยเนาะนี่มีหยักใยด้วย <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นสลัดบาร์นะคะ พวกสลัดบาร์มีพวกชีสน่ารัก น่ากินด้วยเนาะอันนี้เป็นแซลมอนเนาะที่รักมีแซลมอน เหมือนเป็นแซลมอนลมควันเลยอะ แล้วก็ อันนี้เป็น อ่า คีนัวปะ น่าจะใช่นะ
อะโวคาโด
อ๋อ นี่ จริงด้วยอะโวคาโด and quinoa นะคะ
อะโวคาโดกับ กิน
แล้วก็มีแบบพวก น่าจะเป็นโซน cold cut อะค่ะ แล้วก็อาหารที่เป็นขนมปังนะคะ โซนขนมปัง น่ารักมาก มีขนมปังเป็นรูปมิกกี้เมาส์ด้วย ก็พวกครัวซองต่างๆนะคะ มีทาร์ตไข่อยู่ตรงนี้ด้วย ลูกปิ้งนะคะ แล้วก็ เรามาดูโซนตรงกลางกันนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นพวกอ่าโซนเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มแล้วก็จะเป็นแบบผลไม้ต่างๆ นี่ เครื่องดื่มเขาก็จะมี เอ่อมี coffee นะคะ มี tea มี milk tea ก็มาตักได้ ค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ แบบพวกโยเกิร์ตเหรอ น่าจะเป็นแบบ โยเกิร์ตอะค่ะ นี่นะคะ ผลไม้ ผลไม้ต่างๆ ก็คือมาตักได้เลย ไป ข้างหลังโซนนี้นะคะ ข้างหลังโซนนี้ก็จะเป็นพวกคอนเฟกซีเรียล ซีเรียลต่างๆ นานา แล้วก็ oat milk ด้วยนะ มี oat milk มี milk มี soy milk นี่ ตรงนี้เขาก็จะแบ่งไปนะคะ มันก็จะเป็น แพนเค้กปะ Hello Good morning น่ารักมากเลยนะคะ พนักงานแจ่มใสมาก อืม นะคะนี่ มีวัฟเฟิลด้วยนะคะ อันนี้เป็นอาหาร corned beef and cheese นะคะ อะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้น่าลองมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบพายนะคะ อ๋อ เขาเพิ่งเอามา น่าจะกินกับตัวเนี้ยแหละ นี่เป็นแพนเค้ก แพนเค้กต่างๆ มาถึงโซนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารทอด ผักนะคะ โอ้ ผักเยอะมาก <laughs> เบคอนนะคะ แล้วก็พวกไส้กรอก อันนี้เป็นอาหารแบบจีนนะคะ ก็จะมีพวกติ่มซำอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มีเกี๊ยวน้ำด้วย ก็จะเป็นโซน หมด อ่า อันนี้น่าจะอารมณ์ก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่แน่ใจ อ๋อ นี่ไง เป็น your own soup base นะคะ ก็จะเป็นเส้นประมาณนี้แล้วก็ไปปรุงได้ เดี๋ยวเราไปตักข้าวกันนะคะ
เราไปตักอาหารมาแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอาหารเช้าที่เราตักมารอบแรกนะคะ นี่เราจะมีลายมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักด้วยเป็นแพนเค้กราดด้วยเอ่อไซรัปนะคะ maple syrup แล้วก็อันนี้เรียกเป็นน้ำแอปเปิลนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอไปทานอาหารเช้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆโรงแรมกันนะคะอ๋อแล้วก็ตัว ห้องอาหารนะคะก็คือจริงๆแล้วว่าเพื่อนๆสามารถเข้ามาได้เลยตอนเอ่อแบบเขาไม่ได้แบ่งเป็นรอบหรอกค่ะคือพอตอนแรกอะเราเข้าใจว่าแบ่งเป็นรอบแต่พอมาจริงๆก็คือเข้าได้เลยจนถึงสิบเอ็ดโมงโอเคค่ะเดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะคะ
ตอนนี้เราออกมาจากห้องอาหารแล้วนะคะ ถ้าออกมานะคะเลี้ยวมาทางขวาตรงนี้ เราก็จะออกมาตรงสวนนะคะ สวนของโรงแรม นี่ อ๋อ ห้องเราอยู่ตรงห้องนู้น ห้องมุมเลย เห็นไหม อยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ชั้นห้า เราทานข้าวเสร็จโซนนี้ก็เปิดแล้วนะคะ อุ้ยน่ารักมาก โอ้ย คิ้วมากเลยอ่ะ โอ้ย อ่า Hi this is for children right?
Yes.
Okay. อันนี้ก็จะสำหรับเด็กเท่านั้นนะคะ นี่ถ้าใครมีลูกก็คือพามาได้ อันนี้ก็คือเป็นชุดเจ้าหญิงต่างๆ น่ารักมาก รองเท้า โอ้ย อยากมีลูกขึ้นมาเลย น่ารัก ออกมาจากร้านแต่งตัวเด็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไปดูดิสนีย์ช็อปนะคะ ทางขึ้นไปชั้นบนก็คืออยู่ข้างๆตรงร้านอาหาร เอ้ย ห้องอาหาร Enchanted Garden เลยนะคะ น่ารัก อ๋อ พอขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นตรง reception เลยนะคะ ที่เราเข้ามาเช็คอิน ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ อ๋อ ตรงนั้นตรงนั้นเขามีกิจกรรม ที่เป็นแบบ ที่เป็นกิจกรรมฟรีนะคะ เหมือนกับคล้ายๆออกกำลังกายตอนเช้า กับมิกกี้ ดูสิ นี่ไงมีกิจกรรมมีกิจกรรม ถึงแล้ว Disney Store นะคะ อืม อ๋อ ตอนนี้กำลังเป็นช่วงฮาโลวีนนะคะ ก็จะเป็นธีมแบบ ธีมชุดฮาโลวีนเต็มที่กันไปเลย น่ารักมาก อ่า อืมน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ที่ตีสบู่นะคะ ที่แบบว่าทำฟองออกมาอุ๊ยน่ารักมากเลยอะอยากได้อะ อะไรอะ เจสสิก้า อืม อุ๊ยทุกคนอันนี้น่ารักมากเลยอะ ไหน อ๋อ น่ารักมากเลยอะโดนแน่นอนอันนี้ อันนี้มีมินนี่ด้วยนะ อะ น่ารักอะ ของเด็กผู้ชายก็มีนะคะเนี่ย Toy Story มี Toy Story ด้วย พวกนี้ก็เป็นแก้วต่างๆ อืม